สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับเสาร์วันที่ยี่สิบแปดนะครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับตาม แนวทางของ ปู่ขุขันธ์นะครับหรือว่าพระอาจารย์ต้นนะครับผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อครับนะครับ ตายทุกสำนักนะครับตามลาวเมื่อวานนี้นะครับแม่นว่าแม่รัด ตายทุกสำนักเลยนะครับผม
อืม
บ่มีเจ็ดจักตัวนะครับในจำนวนที่หกตัวนะครับโอ้ย คือนำพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับคลิปเกี่ยวแก่กับแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยของ ปู่ขุขันธ์นะครับผมเพิ่นบันทึกให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก่อนก่อนเล่าออกนะครับผม พอยห้าก็เลยมา พบปะกับพี่น้องช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผม เพราะว่า ก็พลาดไปทุกสำนักเลยนะครับ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับแนวทางเนาะแนวทางก็คือแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับ หลุดก็หลุดคักแท้คักว่าพี่น้อง หกสำนักที่อยู่ในช่องพอยห้านี่ปรากฏว่า บ่เข้านะครับ
หลุดออกเลขวิ่งแม่นบ่
ว่ามันหลุดฮอดเลขวิ่งพุ่นละนะครับเดี๋ยวพอยห้าจะไปตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับว่ามีอาจารย์ใดแน่เข้าแต่ว่าคิดว่าบ่เข้าดอกผู้ใดก็มาเขียนนำกันอุดหลุดนะครับ
อืม ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆก็
ครับ
ยังคงสู้ต่อใหม่คือเก่าล่ะ
ครับสู่ต่อใหม่เนาะครับเนาะนี่แหละครับนักรบ ย่อมมีบาดเจ็บคือว่านั่นล่ะพี่น้องนะครับผม บางคนบางท่านก็โอ้ทุ่มอย่างหนักอย่างคักโอ้พี่น้องพอให้ห้าก็ย้ำอยู่ดีว่า อย่าไปทุ่มไปเทอย่างมากมายนะครับเล่นพ่อ อ่าแก่เงาแก่เส้งเท่านั้นนะครับผมมัน มีเข้ามีหลุดนะครับหาลังเทียมันก็เข้ามันก็คือแม่นนะครับ ขันหามันบ่เข้ากับแปนมิลลินนะครับปานล่างมานะครับบ่มีหยังจักโตจังซี่ล่ะครับยัง อ่า ตำเล่าเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะเอา สู่ต่อสู่ต่อพี่น้องนะครับ
เอา
การลงทุนก็ให้ระมัดระวังพอใหญ่ห้าก็ ย้ำให้พี่น้องอยู่ตลอดนะครับผม ก็เอา บ่
ในคลิปนี้เป็นรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้นะครับเม็ดเดียวพระอาจารย์เล่าโทรมาให้บันทึกไว้ตั้งแต่มือ
เม็ดเดียว
ก่อนเล่าออกแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเราว่าเราสิบ่มีเวลานะครับก็เลย บันทึกไว้นะครับเราก็บ่ได้กล่าวถึงเรื่องเล่าเพราะว่าเล่ายังบ่ทันออกนะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้พ่อห้ากับแม่รัฐก็เลยมา
ย้านเลา อืม
ฝากคำขอโทษมายังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเอาอีกจังน้อยเข้าไปฟัง จากปาก สำหรับรัฐบาลไทยของ พระอาจารย์ต้นหรือว่าปู่ขุขันธ์นะครับผม ค่อยไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมครับ
เป็นพรคุณโยม
ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
กราบนมัสการค่ะ
อ่า อันนี้อัดระบบเนี่ย
ครับอัดแล้วครับ เริ่มอัดแล้วครับผม
อ่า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 เจริญพรคุณญาติคุณโยม เมื่อนี้อาตมาพระอาจารย์ต้นก็จะมีแนวทางรัฐบาลไทยให้กับคุณญาติคุณโยมเนาะ อ่างวดวันที่หนึ่ง อ่าเดือนกุมภาปีหกแปดนี่เนาะคุณโยมเนาะ
ครับ
เอ่อ อาตมาก็ ให้คุณโยมวิ่งรูดไปที่เลขสองเด้อ
วิ่งรูด
วิ่งรูด
อ่าวิ่งรูดไปที่เลขสองตัวเดียว
รูดสอง
อ่าสามารถ มาได้ทั้งบนและล่างแต่ให้เน้นข้างบน
เน้นบน
แมนคุณโยม
ค่ะ
อืม ฉะนั้นก็อาตมาก็จะมีชุดเดียวให้ไปวัดดวงเนาะกับคุณญาติคุณโยมก็ว่า ก็ต้องเอาไปหลายดอกเพราะว่า เปิดตัวใหม่คันว่ามันปังก็ปังเต็มๆเลยคันว่า
ค่ะ
บ่ถือก็เอาไว้งวดหน้างวดต่อไปแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดนี่
ครับ
คือสิบ่หลุดเนาะคุณญาติคุณโยมอาตมาคิดว่าสองมาแน่นอน
สองมาแน่นอน
มาแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อ่าฉะนั้นอาตมาก็สิจับให้ แค่ชุดเดียวเนาะก็ชุดไปวัดดวงเอาโลดเอ่อชุดวัดดวงไปเลย
ชุดวัดดวง สามโตบ่ค่ะพระอาจารย์
อีหยังครับ
สามโตบ่ค่ะ
แมนสามตัวชุดเดียวเลย
สามตัวเม็ดเดียว
วัดดวงไปเลยอืมแมน สามตัวเม็ดเดียวให้กับคุณญาติคุณโยม เอ่อสำหรับคนที่ทุนน้อยหรือว่าบ่มีทุนบ่มีหยังก็เอาตัวนี้ไปเล่นเนาะ เอ่อก็สิให้เลข สี่หนึ่งสองไปชุดเดียว
สี
สี่หนึ่งสอง
่หนึ่งสอง
หนึ่งสองอ่า แล้วก็ สิตัดให้ ตามนี้ละก็สิตัดให้สองสี่เนาะ
สองสี่
สองสี่
อ่าอ่าสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อ่าแล้วก็ หนึ่งสี่
หนึ่งสี
หนึ่งสี่
่
เอ่อทั้งหมดนี่กลับตัวด้วย
กลับด้วย
อ่าเราจะมีเลขกันให้ไปสองชุดเนาะ
ค่ะ
อ่าเลขกันก็คือว่ากันเอาไว้คือสองสองกันเบิ้ลแล้วก็
กัน
สองเจ็ดอีกตัวหนึ่งอ่าเพราะว่ามันบ่อยู่ในชุดเดียวกันนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าจับแยกออกข้างนอกเด้อคุณโยมเด้อแอดแอดมินก็บอกเพิ่นแน่เอ่อซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อทั้งหมดทั้งมวลนี่แนวทางนี้ไปก็ เอาไปตามนั่นล่ะที่บ่วงให้เด้อสำหรับชุดสามตัวนี่สามารถ คืออาตมานี่มักได้ทุกตัวเลยทั้งสองสี่ทั้งสองหนึ่งทั้งหนึ่งสี่
ค่ะ
นะคือคันหน้าว่า มันขึ้นเพราะว่าวันที่สิบสี่นี่ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ
ครับ
อ่าวันที่สิบสี่นี่ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์ คันหาเป็นจังบุญนี่ก็ อาจจะขึ้นแต้มหนึ่งอาจจะมาเป็นสองสี่ไม่ก็สิเป็นสองหนึ่งหรือหนึ่งสองนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมเลขมันสิวนอยู่หม่องนี่ล่ะคุณโยม อ่าฉะนั้นก็อาตมาก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายดอกเพราะว่าอ่าแนวทางก็มีแค่ชุดเดียวเนาะ
ครับ
เอ่อให้กับช่องไอ้เฮฮาพารวยแล้วก็ช่องอ่ารัตมณีชาแนลก็คือแบบว่าก็มีซ้ำนี่ล่ะคุณคุณโยมเขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่อ่าเพิ่นสิได้หาทางเอ่อหาแนวทางดีๆให้กับอ่าคุณญาติคุณโยมอ่าอย่างนี้เลยอาตมานี่คันว่าสิเอาเงินแท้ๆก็ไปวิ่งไปรูดเอาเด้อคุณโยมเด้อ
สายวิ่งสายรูดเน้นเน้นไปที่
เออเลขไปใช้
ส่วนมาก
เอ่อเลขเอ่ออ่าสามารถไปได้ทั้งบนและล่างเด้อคุณโยมเลขสองนี่
ครับไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม แม่นคุณโยม
ค่ะ ตัวกันก็สองสองกับสองเจ็ดแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
สามารถ แม่นแม่นแม่นคุณโยมตัวนั้นล่ะสองตัวนี่ล่ะตัวกันก็มีสองสองแล้วก็สองเจ็ดสำนั้นล่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ให้กลับตัวไว้เด้อเพราะคุณโยมบางเทื่อมันมันมันออกมากลับตัวเนาะคุณโยม
ค่ะ ค่ะ
มันมันสิบ่ถูกนะเพราะว่าปัญหามันอยู่จังซี่นะคุณโยมอืม
อืม
อ่ะ วิ่งรูดสองนะคะ
ก็ แม่นแม่น
จับคู่สามตัวเม็ดเดียวสี่หนึ่งสอง
แม่นคุณโยม
อืม
เลขคำนวณบ่ครับพระอาจารย์นี่
อืมเลขคำนวณนะครับ
อื
เลขคำนวณโอ้
ม
เป็นเลขคำนวณเด้อชุดเดียวเลยก็คือแบบว่า
แคนแคน แกนแกนเลยตัวนี้
เอ่อชุด ชุดวัดใจเลยคันว่ามันแตกมานี่ก็ถือว่าเป็นบุญของญาติของโยมเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าช่องเอ่อเฮฮาพารวยช่องรัตมณีชาแนลนี่เพิ่นก็สิสมพงษ์อยู่ดอกเพราะว่าเคยเปิดตู้ไว้ลาวพัฒนาก็แตกตุ้มเลยเนาะ
ครับผม
เอ่อบ่แน่เด้เพราะว่างวดนี้เพราะว่าบางเทื่อคันหาอยู่คือจังบุญนี่ก็อาจสิแตกอีกนะ
ครับผม โอ้สาธุ
อืม
สาธุ
อ้าวจังซั่นล่ะอืมจังซั่นก็อาตมาก็บ่มีหยังสิเว้าหลายเนาะก็ขออวยพรให้กับคุณญาติคุณโยมเด้อวันที่หนึ่งนี่เดือนสองปีหกแปดนี่เดือนกุมภานี่ก็ขอให้คุณญาติคุณโยมที่เข้ามาเบิ่งจงมีโชคมีลาภ
สาธุ
จงได้โชคได้ลาภอืมเอ่อมันๆปังๆเฮงๆรวยๆคือเก่าอีกเด้อสาธุ
ส
ส
เจริญพร
าธ
าธุุ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
กราบน้ำ คร
อ่าเจัริ
บ
กราบนมัสการจ้า
ญพร